เปิดโฉมหน้าหวานใจของเบน ปุยาพรนั้น ก็ต้องเรียกได้ว่าดาราสาวนักแสดงนางแบบมากความสามารถหลายๆคนก็รู้จักเป็นอย่างดี และสำหรับเบน ปุยาพรนั้น ดารานักแสดงเคยโลดแล่นอยู่ใน บนเส้นทางสายบันเทิงยาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงอย่างมากมาย ก็เรียกได้ว่าเปิดตัวเป็นทางการแล้วไปแล้วนะคะสำหรับนักแสดงสาวอย่างเบน ปุยาพรนั้นก็ ที่ซุ่มกันว่าคนคบหาดูใจกับ หนุ่มธุรกิจ มานานกว่า 4 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยลงรูปให้เห็นอย่างนะลาคาดว่าฝ่ายชายนั้นก็ให้สัมภาษณ์ล่าสุดสาวเบนนั้นก็เปิดใจออกว่าอ๋อเปิดหน้าและแฟนหนุ่มพร้อมกับคุณพ่อฝ่ายชายแชะไปดูการแข่งขันฟุตบอลที่ต่างประเทศ ซึ่งหวานใจของสาวเบนนั้นก็ต้องบอกเลยว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาหนุ่มคนนี้นานกว่าแก๊ปวิธนะกูล นั่นเองที่ปนานเจ้าหน้าที่บริหารรลสฟโล ที่โรงแรม 5 ดาวและเก่าแก่ของพัทยา โดยทายาทรุ่นที่ 2 ที่เข้ามาบริหารงานในเครือข่ายฟิน และนอกจากจะเก่งเรื่องงานแล้ว เรื่อง พะเก่งก็ไม่แพ้กัน และหนุ่ม แป๊กนั้นก็ชอบทำการเล่นเทคนิคในการ ฝึกฝีมือที่ดี และขยันได้ลงแข่งขันได้แข่งแคนตันอันดับ 135 ของโลกอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอจบปริญญาโทรับ 2 ใบจากประเทศอังกฤษและในใบแรกจากมหาวิทยาลัยธนศาสตร์และที่ลงเทนที่มหาลัยจากมหาลัยที่คอนบริหารจากปริญญาโทใบที่ 2 จบจากอังแห่งออนคอนเดอร์เกียรตินิยมอันดับ เรียกได้ว่าหล่อรวยเก่งสมบูรณ์เหมาะสมกับนักแสดงสาวอย่างเบน ปุจพรเป็นที่สุด